เรากลับมาที่กลางทะเลทรายอันนี้ยังไม่ได้ซื้อมาเลยอ๋อมีหน่วยเงินใหม่ด้วยเหรออ๋อเอาไว้ซื้อตั้งแต่ตอนก่อนเริ่มเกม ซื้อตรงนี้ได้เลยฮะ อัปเดตมาใหม่อัปเดตมาใหม่ ในร้านนี้ก็มี ซื้อล่วงหน้าได้เลย มันเติมได้ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะลูกซองมา ปืนพก กระสุน กระสุน เริ่มต้นมาเหมือนเดิม นำทองไปขาย ทองอยู่นู่นคือขออย่างเดียวเลยเกมนี้อะไรก็ตามนะฮะขออย่างเดียวเลยดูบิ๊กนะครับที่ไปซื้อ A Dusty Trip เนี่ยอย่ามาดูเกมนี้เลยนะขอร้อง <laughs> ดูอะไรก็ดูไปอย่ามาดูเกมนี้ขอเลย เขากำลังไปได้ดีอยู่ไปเดินทางกันอันตรายข้างหน้าเราพอจะรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะฮะมีทั้งโจรปล้น มีทั้งซอมบี้ มีทั้งมนุษย์หมาป่า ถ้าเป็นบ้านอย่างนี้คนเยอะข้ามไปก่อนแล้วกัน ไปที่หมู่บ้านมา อุ้ยหมาเพียบ หมาเพียบตัวไหนขับได้บ้าง ไม่ใช่ขับสิ <laughs> ตัวไหนขี่ได้บ้าง ต้องใช้อะไรจับม้าไหมอะ โอ้หนีหมดเลยอะ เรือจะหมดแล้วนะ ทำไมนายไม่หยุด <laughs> อ๋อต้องมี saddle ก่อนต้องมี saddle ก่อนครับมีอานม้าก่อน บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ก่อนสักหลังหนึ่งมีไหมซอมบี้ มีมันต้องมีอยู่แล้ว เฮ้ยไม่มีแฮะเป็นไม่ได้ไง บ้านว่างรูปภาพเอามาขายเลย กระดาษหนังสือพิมพ์ไป แป๊บเดียวมืดแล้วอ่ะ 2,000 เมตรโอ้มีเสียงหมาหอนอย่างนี้ใช่เลยครับ โอ้มีแวมไพร์ด้วย ใช่ไหมแวมไพร์แป๊บนึง โอ้หายตัวหายตัวหายตัวมนุษย์หมาป่ามา อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เรียบร้อย มนุษย์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมีสองตัว เร็วโอ้โห โอ้ โหเลือดเกือบหมด <laughs> ได้แวมไพร์มาสองมนุษย์หมาป่าหนึ่งโอ้มีบ้านซ้ายขวา นี่คืออะไร โอ้ โอ้นี่ไงหมู่บ้าน โอ้ยซอมบี้เพียบเขาบอกว่า <laughs> ให้ลากมาได้ใช่ไหมมันก็จะถึงยังใกล้แล้วอีก 2,000 เมตร มาเลยมาเลยข้างหน้าตรงนี้นิดนึง เอ้าหายหมดเลย เอ้า โอ้น้ำมันหมดเจ้าม้า <laughs> ขอเชื้อเพลิงหน่อยนะ <laughs> โอเคจอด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 10,000แรก20เองเหรอ มนุษย์หมาป่า แวมไพร์ 15โอ้รูปภาพ5 บาท ไม่คุ้มเลย โอ้ไม่มีโคที่นี่ แต่ข้างหน้าตรงนู้นผมเห็นยืนอยู่ รอนี้ก็ได้นะใช่ไหมตอนกลางคืนพอดีเลย มาเลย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  มาเลยมนุษย์หมาป่าโอ้ดีครับปืนยิงให้เลยครับขอบคุณมาก มาเลยครับมาข้างหน้าเลย มาเลย <laughs> ดีมากขอบคุณมาก ไหนอีกไหนอีกไหนอีกนี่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  โอ้ดีมากเลย ขอบคุณมากป้อมปืนข้างในเหรออ๋อนี่ไง มาอยู่ข้างในเลย ขอบคุณมากแวมไพร์ ขอบใจนายมากที่เข้ามาข้างใน มาเสิร์ฟถึงที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ป้อมปืนจัดการให้ได้มา8ตัว 15โอ้ easy money easy money ซื้อไรเฟิลด้วยดีไหม ไรเฟิลเท่าไหร่75เอาไปด้วยก็ดีนะ เดี๋ยวรอเก็บเงินอีกคืนนึงครับแป๊บเดียวไม่นาน นี่ยิงต้องหลายตัวนะแต่ว่าไม่เห็นตัว อยู่ตรงไหนอะ โอ้นี่เต็มเลย1 2ข้างบนมีไหม ข้างบนไม่มีเช้าแล้วแป๊บเดียวเองอะไรเนี่ย โอ้เร็วมาก7ตัว ไป เดี๋ยวซื้อไรเฟิล ไรเฟิล75 บาท โอเคครับ หมดแล้วครับเชื้อเพลิงโอ้ยกว่าจะถึงข้างหน้า น้องหมามาพอดีเลยน้องหมา2 ตัว2 ตัว โอเคพอไปได้อยู่นิดนึง ข้างหน้ามีบ้าน เอาละต้องจอดครับไม่จอดไม่ได้ ไม่จอดไม่ได้ซ้ายมือ ไม่มีอะไรขวามือตรงนี้แหละ มาเลย ของเพียบ ของเพียบเลย กระสุน แต่ไม่มีเชื้อเพลิงเลย ต้องใช้ซอมบี้แล้ว อันนี้โอ้โห นาฬิกาโอ้ snake oil ซอมบี้คือเชื้อเพลิงอย่างดี หมดแล้วไปได้มานิดเดียว แต่ก็ไปได้อยู่ 12,000 เมตร มุ่งหน้าต่อ ตกดึกอีกแล้ว อยู่ไกลบ้านด้วย อันตรายจริงๆเดี๋ยวนี้อะไร อ๋อที่ขายของเหรอ อ๋อมีกลางทางนี้ด้วยเหรอ5 บาทแจกัน นาฬิกาทอง นาฬิกาทอง15 บาท โอ้ยไม่คุ้มเลย เชือก5 บาท รูปปั้น5 บาท20 บาทได้มา190กระสุนอันนี้ไม่เอาโอ้ไม่ดีเลยโอ้นี่ไงหมู่บ้านให้ปล้นเอาละเรา ควรจะต้องลุยหน่อย เพราะว่าไม่มีเชื้อเพลิงเลย Headshot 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 มาเลย กระสุนไม่พอครับ ซอมบี้เยอะมาก เก็บของไปก่อน เก็บของไป เก็บของเติมเชื้อเพลิง โอ้ยจะมาสปอนกันตรงนี้ อะไรกัดเราเมื่อกี้ เศษซากซอมบี้เพียบเลยครับ ซอมบี้เยอะมาก เกือบเต็มเกือบเต็ม ได้อยู่ได้อยู่ คือผมว่าเก็บเงินแล้วก็ซื้อเชื้อเพลิงอย่างเดียวดีไหมลำบากเหลือเกิน เต็มครับผม <laughs> เชื้อเพลิงเต็ม โอเคไปต่อดีกว่าซอมบี้เยอะมากตรงนี้น้ำมันเต็มเชื้อเพลิงเต็มจริงๆตรงนี้มันมีอันนี้ใช่ไหมจริงๆมันมีตู้เซฟใช่ไหมตรงนั้น เนี่ยมีธนาคารอยู่ใช่ครับแต่ซอมบี้เยอะมากกระสุนไม่พอ ไปก่อนดีกว่ามาตรงนี้เราก็จะได้มาเลยมาเลย ยินดีต้อนรับ สู่บ้านของเราเอง คืนนี้เป็นมนุษย์หมาป่า ตัวใหญ่ๆ ข้างในอีกตัวหนึ่ง อ๋อสปอนในบ้านด้วยเหรอ โอเคเช้าแล้วโอ้ วันๆมีแต่เรื่องวุ่น ได้เป็นร้อยได้เป็นร้อย ซื้อไปเลยครับอะไร20นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด เติมแล้วแบบ รู้สึกดีมาก เชื้อเพลิง อยู่ในนี้7อันแล้วก็อยู่บน รถไฟนะฮะที่เราวางไว้เมื่อกี้อีกเพียบ ให้ได้สักครึ่งทางก่อนไหม 40,000 เหนื่อยเหนื่อยวันนี้ มนุษย์หมาป่ามา ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจ รีบไป รีบไปรีบไปรีบไป มัน 80,000 เมตรนะถึง Mexico อย่าจอดตอนกลางคืนอย่าจอดอันตรายจริงๆ เย้ 30,000 เมตร จอดก่อน ไม่ได้สู้อะไรเลย <laughs> เดี๋ยวนะใส่ถ่านเข้าไป1ก้อน2ก้อน3ก้อนโอเคไปต่อ เอ้ยเดี๋ยวซื้อได้อีกซื้อได้อีกซื้อได้อีกก้อนหนึ่ง มีไหมล่ะ อ้าวอ๋อกระสุนเต็มเหรอ ถ้ากลับมาใหม่คือกระสุนเต็มใช่ไหมเนี่ย ดีมาก ไปครับไปต่อฮะ ไม่ต้องหยุด โหเล่นนานมากเลยนะเนี่ย <laughs> นานกว่า Dusty Trip อีก อย่างนาน มีปราสาทด้วยฮะ เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะ ขอไป 80,000 เมตรก่อน อุตส่าห์เก็บอันนี้มา อุตส่าห์เก็บเชื้อเพลิงมาเยอะ มาแล้วตอนกลางคืนมาแล้วมาเลยมาเลยมาเลยขอฟาร์มเงินหน่อยตัวละ20ตัวละ20 10ตัว200โอเค เช้า ขอบคุณมากเลยป้อมปืน ดีจริงๆซื้อกระสุนสักหน่อยแล้วก็ซื้อเชื้อเพลิงเก็บไว้ สบายใจเลยครับถึงแน่ๆฮะ ถึงแน่นอน ดีนะที่ไม่มีความหิว <laughs> อย่าไปทักอย่าไปทัก อัปเดตอาจจะมาก็ได้ มีหิวมีกระหาย ไปครับ อีกครึ่งทาง ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นตอนนี้ ตรงอย่างเดียว มุ่งหน้าอย่างเดียว 40,000 เมตรแล้ว มีฟาร์มอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะ ค่อยแวะ ค่อยแวะ โอเคครับ 50,000 ฮะ 50,000 เมตร เชื้อเพลิงใช้ไปนิดเดียวเอง ถึงแน่นอน ซอมบี้ ซอมบี้ โดนเหยียบ <laughs> ซอมบี้ชอบ spawn ที่ตัว ขี้โกงมาก ถึงแล้ว 60,000 เช้าพอดี ไม่แวะนะ ไม่แวะ โอ้อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม เป็นไง เป็นไง ล้มไปเลย ยังยืนขึ้นมาได้อีก โอ้โห บางทีมันก็ไกลเกินนะ 80,000 เมตร A Dusty Trip ยังแค่ 20,000 เอง นี่ <laughs> 80,000 เหนื่อยเลย เล่นแต่ละรอบนี่คือเหนื่อยมาก 10,000 สุดท้ายฮะ โอ้โห มาถึงจนได้ มาอย่างยากลำบาก แวะเติมน้ำมันก่อน 80,000 เมตรครับข้างหน้า รอเราอยู่ ด้วยประสบการณ์การเดินทาง A Dusty Trip กลางทะเลทราย แต่อันนี้มันอันตรายมากกว่า ซอมบี้เยอะมาก ซอมบี้ตามติด เดินยังไงก็หนีไม่พ้น นอกจากจะขี่ม้า หรือว่านั่งรถไฟ โอ้โห โอ้โห กี่คนเนี่ย อุ้ย ไม่เอาอะเปลืองกระสุน เอาละฮะ ตอนกลางคืนแล้ว 76,000 เมตรครับ อีก 4,000 เมตร นี่คือถึงแล้วใช่ไหม มีป้อมปืนอยู่ ใช่ครับ โอ้โห แต่ว่ามีคนอยู่นะ โอ้ เขาไม่ได้ช่วยเราเหรอ เอา แป๊บนึงแป๊บนึง เปิดก่อน <laughs> กดเปิดก่อนแป๊บนึง โอเค กดเปิดแล้ว ชุบชีวิต ชุบชุบชุบ โอ้โห ยิงกันสนั่นหวั่นไหว3 นาทีครับ 3 นาทีครับผม <laughs> 3 นาทีผมจะรอดไหม ต้องใช้อีกกี่ Robux มัน โอ้โห มันหนาแน่นไปหมด มันหนาแน่นไปหมด <laughs> โอ้โห มาเป็นขบวน มาเป็นขบวนการ อีก2 นาทีครึ่ง คือซอมบี้เนี่ยคือมาตอนกลางคืนไง แต่ว่าที่เหลือก็คือโจร ลังโจร โอ้โห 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 วุ่นวายมาก ยิงโดนกันเองบ้างไหมนะ เหมือนจะโดนนะ แต่ทำไมเลือก1 <laughs> นาที 1 นาที โอเค เราต้องได้ เราต้องไปถึง ดีนะ ดีนะที่มี Robux พอ ใกล้ละใกล้ละอีกนิดเดียว หมดเวลาแล้ว เย้ เราผ่านได้ แต่ยิงกันรัวๆแล้ว <laughs> จะชุบชีวิตทำไมล่ะ ในเมื่อเราผ่านได้ ลองชุบดูสิ นี่คือผ่านแล้วนะ นี่คือผ่านแล้วนะ นี่คือผ่านแล้วนะเฮ้ย ผ่านแล้วเฮ้ย <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ